สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับการอัปเดตข่าวที่สดตรงทุกวันใน NSP หนึ่งเก้าแปด ในการใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้อาจจะมีฝนตกบางพื้นที่ อาจจะทำให้ถนนลื่น และเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ จากโพสต์ล่าสุดของหนุ่มไรอัลได้เกิดอุบัติเหตุระหว่างการเดินทาง ซึ่งได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก กาดบัณฑิตจปาสินลักษณะรถของไรอัลได้เกิดอุบัติเหตุกับรถอีกคัน และมี เอฟ ซี และศิลปินหลายท่าน ต่างเป็นห่วง โดยไรอัลได้โพสต์ล่าสุด โดยมีใจความว่าเรียบร้อยดีครับ ไรอัลกาดบัณฑิต ฝนตกถนนลื่นขับขี่ปลอดภัย ระมัดระวังกันด้วยนะครับ จากอุบัติเหตุทำให้รถของไรอัลเสียหาย และได้บอกกับหลายท่านที่เป็นห่วง ปลอดภัยดีครับ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับ แต่สงสารรถมากๆ และคุณแม่ของหนุ่มไรอัลได้บอกอีกว่า ทุกคนในรถปลอดภัยดีค่ะ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ และนี่ก็คือภาพจากเหตุการณ์ล่าสุด และน้องไรอัลปลอดภัยดีนะครับ แต่รถเสียหายซ่อมได้นะครับ ดีแล้วนะครับที่น้องไม่เป็นอะไร และฝากเตือนในการใช้รถใช้ถนน เพราะช่วงนี้บางพื้นที่นะครับ อาจจะมีฝนตก ขับขี่ระมัดระวังกันด้วยนะครับ และเดินทางปลอดภัยกันทุกท่านนะครับ และนี่ก็คือข่าวล่าสุด จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น หากไม่อยากพลาดข่าวที่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ